วันนี้พามาเที่ยวทะเลที่เกาะช้างกับแพ็กเกจ 3 วัน 2 คืนที่ Coconut Beach Resort จะได้อะไรบ้าง ไปชมกันค่ะ Coconut Beach Resort เกาะช้างเป็นรีสอร์ทที่คุณภาพเกินราคาไปเยอะมากๆ มี facility ครบครันสระว่ายน้ำก็มีถึง 2 สระว่ายกันฉ่ำๆมีคาเฟ่สวยๆ ริมหาด มุมถ่ายรูปอีกเพียบ ซึ่งห้องพักในแพ็กเกจที่ได้วันนี้เป็นราคาแพ็กเกจ 3,100 บาทต่อคน ห้องนี้คือห้องวิลล่าโซนสระว่ายน้ำใกล้ทะเล เดินไม่กี่ก้าวถึงทะเลได้เลย และถ้าต้องการอัปเกรดเป็นห้องใหญ่ขึ้น ห้องนี้จะเป็นห้อง superior bungalow ในราคา 4,200 บาทต่อคน ใกล้ชิดติดทะเลเข้าไปอีก ในแพ็กเกจจะมีให้เลือกทำได้ 1 กิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นดำน้ำเต็มวัน นั่งช้างชมวิว หรือพาย SUP board มาทะเลทั้งที กิจกรรมดำน้ำจะพลาดได้ยังไง
แล้วทะเลเกาะช้างก็ธรรมดาซะที่ไหน สวยใสมากๆ
ถ้าเลือกเป็นดำน้ำจะมีอาหารกลางวันบนเรือเพิ่มให้อีก 1 มื้อ รวมเป็นทั้งหมด 5 มื้อ ส่วนสำหรับกิจกรรมนั่งช้างชมธรรมชาติ อันนี้ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง feel มานั่งเล่น ชมธรรมชาติ บรรยากาศภูเขา และอากาศเย็นๆจากต้นไม้และลำธาร หรือเลือกพาย SUP board เป็นกิจกรรมที่โคตรสนุกใครที่มาเป็นแก๊ง บอกเลยว่าห้ามพลาดพายง่ายกว่าที่คิด มีพี่ๆ staff คอยดูแลอย่างใกล้ชิด เอาเป็นว่าใครที่เป็นสายลุย สายชิค สายชิลก็เลือกกิจกรรมได้ตามความชอบเลยค่ะ นอกจากกิจกรรมแล้ว ทางโรงแรมก็ยังจัดอาหารเช้า 2 มื้อ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์และอาหารเย็นอีก 2 มื้อ ซึ่งสำหรับเซต 2 คน กินกันแบบจุกๆ และที่นี่มีโชว์กระบองไฟเวลา1 ทุ่ม ให้ดูตอนกินข้าวเย็น จบด้วยการถ่ายรูปกับพี่ๆกระบองไฟ สรุปคนละ 3,100 บาท ราคานี้คุ้มค่ามากๆ ห้องพัก 2 คืน มื้อเช้า 2 มื้อ มื้อเย็นอีก 2 มื้อ บวก 1 กิจกรรม กับบรรยากาศสวยๆ แบบนี้ที่ Coconut Beach Resort เกาะช้างค่ะ